ไม่อยากให้เธอท้อง ไม่อยากเป็นพ่อเด็ก ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้
เอาอะไรบ้างครับพี่
ฮะ
พี่เอาอะไร
คือผมเป็นชาวร็อกอะครับ
เออ
มันก็ต้องมีอุปกรณ์ของชาวร็อกมาด้วย
เอาไงบ้างเอาอะไรบ้าง
ขอพัดลมหน่อย
พอแล้วเอาล็อกเอาล็อก
คอนเซ็ปต์
เดี๋ยว
คอนเซ็ปต์
พี่จะเอาพัดลมตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ตัวเล็ก
แล้วเอาอะไรอีกครับ
มึงเอามาเถอะ นานแล้วเนี่ย
ไม่ต้องร้องแล้วครับไม่ต้องร้อง
โอ๊ย โอ้โห
ไม่อยากให้เธอท้อง ไม่อยากเป็นพ่อเด็ก ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ดูเลือดกันเลยจะดีกว่า
เดี๋ยว
จะช้าลงมาไหนก็ปวดร้าว